ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวต้นไม้จ้า เราเพิ่งได้มานะคะพอดีน้องเขาส่งเป็นของขวัญมานะคะเอ่อจากเพจอะไรนะ
อ่าน้องชัยพิชัยมูลผลค่ะ
นามสกุลมูลผลเหรอเอ่อชื่อเพจอ่า วิ
พิชัย
พิชัย
มูลผล
พิชัยมูลผลนะคะ นี่นะคะเป็นต้นไม้ที่น้องส่งมานะคะเอ่อจากเพจ พิชัยมูลผลนั่นเองจ้า สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเรามานี่กันเลยดีกว่า ตัดแล้วนะจ๊ะ โอ้โหแน่นหนามากค่ะเพราะว่า แบบ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เห็นมีเป็นสามสี่ต้นเลยนะ นี่ ดึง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  วุ้ย ดูจี เดี๋ยวเอาเอาต้นเล็กสุดก่อนใหญ่สุดก่อนดีกว่าเนาะใหญ่สุดก่อนละกัน ถ่ายไหมคะถ่ายรูปไหม โอ้ยมันเอาออกไม่ได้อ่ะ อ๋อเขารัดเขาใส่ลวดไว้ ใส่ลวดไว้นะคะเพื่อการ การขยับเขยื้อนการเคลื่อนตอนขนส่งนั่นเองนะคะ อุ้ยกรรไกรก็ดีดีเลยตัดได้ขาดดีจังเลย ดีดี บนบอกของผม <laughs> อ่ะได้น่าจะได้ละ เฮ้ยไม่ได้ ทำไง โอ้ยต้องตัดข้างบน เขาต้องตัดข้างล่างด้วยอ่ะ คือเขาแน่นหนามากค่ะคือเขาเขาทำมาดีมากเลย นะคะ เขารัดโอ้โหทั้งข้างบนทั้งข้างล่างแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องการขนส่งเลยนะคะ อุ้ยเกือบทิ่มตา มันจะพังก็ตอนที่ เรายกกันขึ้นนี่แหละค่ะ <laughs> ตอนอื่นเราไม่พังหรอกมาพังตอนเราเราจะยกขึ้นนี่แหละ อ๋อนี่ไงต้องตัดลวด โอ้ย คืออย่างนี้ ตัดผิดไปตัดใบนี่ช็อกตายเลยเนี่ย <laughs> ทัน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 แทนแทนแทนยังขึ้นไม่ได้ ต้องตัดอีกอ่ะ โอ้โหเขาแน่นหนามากโอเคเลยร้านนี้ ไปส่องกันได้นะคะใน Facebook นะคะพี่ชัยมูลผลนะคะ บอกเลยว่า จัดส่งได้แบบหืม ไม่มีขยับเขยื้อน เห็นไหมมันขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เย้ มาแล้วหนึ่งต้น
อันนี้อันนี้หงหงเหินค่ะ
หงเหินนะคะ น้องหงเหินมาแล้วจ้า นี่นะคะ หงเหินมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ใบนะคะ หงเหินนะจ้ามาแล้วจ้า ไปแล้วหนึ่งต้น ต้นกี่ต้น แทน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 นี่ อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ
อันนี้หรอ
หนึ่งสองสาม
ไก่ราชาวดี
มันนี่จะหักด้วยเนี่ย หัก ไก่นะคะไก่มาด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะน้องไก่นะจ๊ะ
ไก่ ไก่ราชาวดี
น้องไก่น้องไก่ และอีกสองต้นอีกสองต้นนะข้างใน รอแป๊บหนึ่งขอชำแหละก่อน
ใช้คำว่าชำแหละ
ให้เขาเขาทำแน่นหนามากจริงๆดีจริง แนะนำให้อ่ามีกรรไกร กรรไกรตัดลวดแบบนี้ไว้ด้วยนะคะไม่งั้นท่านจะเอาได้ลำบากมาก ว้ามาเย้ว เราแบบสดๆกันเลยนะคะไม่มีตัดตอนตอนนี้ เออ นี่ต้นที่สามนะคะเป็น เด็กน้อยอนุบาลอันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
มิ่งมงคลค่ะ
มิ่งมงคลค่ะนี่ก็สี่ใบใช่ไหม มิ่งไหม
ไม่มีไม่มีอันนี้
มิ่งมิ่งอันนี้อะไรอ่ะ
มัคควารังสรรค์ค่ะ
มักสะพานมัคควาน <laughs> อันนี้นะจ๊ะจะเป็นมัคควานรังสรรค์นะจ๊ะ ชื่อเหมือนสะพานเลยนะคะ นี่นะคะเป็นมัคควานรังสรรค์ นี่ต้นสุดท้าย
มิ่งมงคลจ้า
นี่ มีต้นน้อยมาต้นหนึ่ง อุ้ย โอ้ย
มิ่งมงคลเบบี
อันนี้จะเป็นมิ่งมงคลนะคะแต่ว่าจะเป็นต้นเล็กนะคะเป็นต้นเบบีเห็นไหม มีสองใบ มิ่งมงคลนะคะต้นนี้ หันดูเออต้องหันทางนี้ นี่ เฮ้ ไปแล้วนะจ๊ะ เปียกจากโต๊ะ <laughs> เอานี่อ่ะให้ดูอีกรอบนึง อันนี้ไก่
ไก่ราชาวดี
ไก่ราชาวดีนะคะ นี่ถ่ายรูป น้องไก่ และ นี
หง
่
หงเหิน
หงเหินนะคะ อันนี้หงเหินนะจ๊ะ หงเหินก็มา ดูฉีก ดูดิ อ้นบอกจะมาอีกเรื่อยๆ
นะ
<laughs> ทั้งสี่ต้นนะคะ ทั้งสี่ต้นมาจากร้าน พิชัย
มูลผล
มูลผล <laughs> จากน้องพิชัยมูลผลนะคะ ส่งมาให้นะคะ ที่ Big Hug Cafe ของเรา Big Hug Coffee นะคะ ดอนเมือง ก็แวะมาหาน้องๆได้นะจ๊ะ
หรือสนใจ
นี่เลย
หรือสนใจสั่งทางเพจน้องเลยก็ได้
หรือใครที่อยากจะสนใจ บอนสีต่างๆนะคะ ต้นไม้ต่างๆนะคะ ก็ไปดูในเพจของน้องหรือ Facebook ของน้องได้นะ กับพี่ชัยมูลผลนะคะ นี่นะ สี่ต้นนะ วันนี้มีสี่ต้นมีน้องใหม่นะจ๊ะ แวะมาได้นะที่ Big Hug Coffee ดอนเมืองนะคะ ใครที่อยากจะมาหาน้องๆบอนสีของเรานะคะ ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย